สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็มา ทานอาหาร กลางวันนะครับ ที่ซอยซอยหนึ่งนะครับ ในระหว่าง ย่านของประตูน้ำนะครับ ซึ่งนะครับ ตอนนี้โอ๊ตจะรีวิวนะครับ โรงแรมที่โอ๊ตพักนะครับ ใครจะเชื่อบ้างล่ะครับ ตัวโอ๊ตเองไม่เชื่อเลยนะครับว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ จะได้มาพักอยู่ตึกที่เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือตึกใบหยกสกายนั่นเองนะคะ เป็นใบหยก2นะครับ ซึ่ง มีอยู่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ประมาณ 84 ชั้นนะครับ รวมถึงดาดฟ้าแล้วก็ จุดชมวิวที่หมุนได้ข้างบนนะครับ 360 องศา นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ซึ่งด้านหน้าของตึกใบหยกนะครับ ก็เป็นตึกอินทรานะครับ เป็นตึกที่ รูปทรงคลาสสิกแบบโบราณทีเดียวนะครับ ซึ่งตึกนี้ก็เป็นตึกที่เก่ากว่านะครับ เก่าแก่กว่า แล้วก็เดี๋ยวจะ ขึ้นสะพานนะครับ เพื่อที่จะเดินข้าม ฝั่งไปทางนู้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับโอ๊ตก็มาถึงณตึกใบหยกสกาย2แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราไปชมกันข้างบนอีกนะครับณตอนนี้ก็มาถึงใกล้มาถึงแล้วครับ เดินไปอีกไม่กี่ก้าวก็จะถึงตึกใบหยกสกายแล้วนะครับ ซึ่งในเมื่อก่อนนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีสถานการณ์โควิด บริเวณด้านล่างนี้ก็จะ ประกอบไปด้วยร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็คนก็เยอะมากนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ไม่มีร้านแล้ว แต่ว่ามีช่วงเย็นนะครับ ร้านก็เตรียมณตอนนี้กำลังเตรียมของที่จะ ออกมาแสดงนะครับ มาโชว์ ตั้งขายนะครับ ตอนเย็นนี้นะครับ ตอนนี้นะคะเขาก็อยู่ที่ใต้ตึกแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นลิฟต์ไปซึ่งมีความสูงอยู่ที่ 84 ชั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าโอ๊ตอยู่ชั้นไหนนะครับ ในส่วนด้านล่างตึกนี้นะครับ ในส่วนด้านล่างตึกนี้ก็จะมีพนักงานนะครับคอยต้อนรับให้การต้อนรับแล้วก็มีบริการ ดูแลลูกค้าในการขึ้นลิฟต์ในแต่ละชั้นด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค
ชั้น18นะครับ
ครับชั้น 18ครับ นี่ก็ลิฟต์เครื่องนี้นะคะเป็นไปหยุดอยู่ที่ชั้น 18 ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นล็อบบี้ <coughs> ซึ่งเป็นเหมือนกับว่า สยามสแควร์อย่างเงี้ยครับ ก็สลับรถรางรถไฟ ซึ่งจะสูงสุดอยู่ที่ชั้น 18 ไปแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนลิฟต์ขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ แล้วก็ราคาห้องพักนะครับ เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์นะครับว่าคาดไม่ถึงนะครับว่า ราคาของโรงแรมที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะ ตอนนี้นะคะว่าจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ หลังจากขึ้นลิฟต์มาแล้วในชั้น 18 นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสนามไดร์กอล์ฟแล้วก็เป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับ คาเฟ่เป็นเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว แล้วก็เป็นจุด นัดพบแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เห็นวิวรอบทิศของกรุงเทพมหานครเลยทีเดียวนะครับ แล้วส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นล็อบบี้นะครับ ที่เป็นจุดเช็คอินนะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นที่เป็นร้านกาแฟสกายคอฟฟี่นะครับโอ้ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่กักฝากกระเป๋านะครับ ครับ ตอนนี้ก็ลิฟต์ก็มีหลายเครื่องนะครับ6เครื่อง6ตัว ตอนนี้ ขอบคุณครับ
ชั้น64ใช่ไหม
64ครับ ขอบคุณครับ ก็นี่นะครับก็ มีสูงสุดของโรงแรมก็จะมี 77 ชั้นนะครับ แล้วก็ต่อขึ้นไปในจุดชมวิวจะชั้นที่ 84 นะครับ ซึ่งนะคะเซอร์ไพรส์นะครับข้างบน ก็จะเป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยนะคะชั้นที่ 81 ชั้นที่ 81 เช่นกันนะคะ เป็นฟลอร์สำหรับ breakfast ตอนเช้า ซึ่งโอ๊ตก็ได้ทำคลิปไว้เช่นกันนะคะ FC สามารถกลับไปดูได้ แต่ว่าราคาห้องพักตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ตอนแรกจริงๆแล้วอยู่ที่ 1,799 บาทนะครับ แล้วก็ลดเหลืออีกนะครับ 1,080 บาทเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็ไม่ได้จ่ายเองนะครับโอ๊ตพักกับพี่ชายนะครับ เป็นพี่โอ๊ตไกด์นะครับ แล้วเดี๋ยวไลฟ์สดเราจะอธิบายด้วยนะคะ ว่าสำหรับ FC ที่มีข้อสงสัยสามารถ พิมพ์มาใต้คลิปได้หรือว่าทักมาทางไลน์ได้นะครับ สวัสดีครับ ก็ เป็นนะครับชั้นที่ 64 นะครับแล้วก็มีชั้นที่สูงกว่าโอ๊ตอีกนะครับ โอ๊ตพักอยู่ตรงนี้ประมาณ 3 คืนนะครับ กับพี่โอ๊ตนะครับ ซึ่งพี่โอ๊ตเองก็ กลับมาจากอีสานนะครับ กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ หลังจากที่สถานการณ์โควิดคลี่คลายลงนะครับ ตอนที่เกิดสถานการณ์โควิด พี่โอ๊ตกลับไปอยู่พักอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ พักประมาณ แล้วก็ไปขายส้มตำด้วยนะครับ แล้วก็กลับ มากรุงเทพตอนนี้เริ่มมีงานแล้วนะครับ นี่นะครับห้องโอ๊ตอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องที่ นี่นะคะพอ6405นะครับก็เป็นห้องที่น่าอยู่เลยทีเดียวนะครับเซอร์ไพรส์มากๆนะครับไม่น่าเชื่อในราคา 1,080 บาทนะครับซึ่งกว้างกว่าห้องพักหลายๆที่ที่เชียงใหม่ด้วยซ้ำไปนะครับอาจจะรกนิดนึงนะครับเพราะว่ากำลังเก็บกระเป๋าที่จะเดินทางกลับบ้านวันนี้นะครับก็อาจจะมีนะครับ เป็นห้องพิเศษมากก็คือไม่ได้ request หรือไม่ได้แบบ ขอไปอย่างนั้นนะครับคือนอนสามารถห้องนี้สามารถนอนได้3คนเลยทีเดียวในราคา 1,080 บาทแต่ว่าเราก็นอนกัน2คนนะครับก็เป็นเตียงใหญ่ตัวนี้แล้วก็มีเตียงเล็กเตียงเสริม อีก1เตียงตรงนั้นนะครับ แล้วก็แอร์ก็เย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นมีทีวีและที่เซอร์ไพรส์กับโอ๊ตสุดๆนะครับที่สุดของการเซอร์ไพรส์ก็มีห้องแต่งตัวด้วยนะครับงงมากนะคะไปโรงแรมที่ไหนๆก็เจอที่แรกเลยนะครับที่มีห้องแต่งตัวเป็นส่วนตัว private สำหรับโอ๊ตมากนะครับตรงนี้โอ๊ตก็จัดให้เป็น แบบนี้นะครับเป็นระเบียบแล้วก็มีกระจกด้วยนะครับมีกระจกเงาแล้วก็นี่กระเป๋าเดินทางของโอ๊ตซึ่งโอ๊ตจะเดินทางกลับบ้าน เย็นนี้นะครับก็ประมาณ 3 ทุ่มแล้วโอ๊ต เดินทาง จากตรงนี้ออกจากตรงนี้ประมาณ2 ทุ่มเนาะ8 โมง 2 ทุ่มแล้วก็ไปที่สมบัติทัวร์นะครับวิภาวดีรังสิตใช่ไหมครับ ก็ไปขึ้นในศูนย์ตรงนั้นนะครับแล้วก็ ชมวิวตรงนี้ด้วยนะครับมีจุดชมวิวนะครับ มองเห็นกรุงเทพนะคะแต่ว่า ถ้ามีเวลาเหลือเดี๋ยวโอ๊ตจะไปทำคลิปที่บนดาดฟ้านะครับแต่ว่าตัวโอ๊ตเคยขึ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามีเวลาเหลือตอนนี้โอ๊ตจะต้องอาบน้ำเตรียมตัวแล้วก็จัดกระเป๋าก่อนนะครับ และสำหรับดอกไม้ช่อใหญ่ๆให้กับบอยแมงกะบี้นะครับถ้ามารับไม่ on time ไม่ทันเวลาก็โอ๊ตจะฝากไว้ที่ล็อบบี้แล้วกันแล้วก็บอกพี่เอ็มบอกบอยว่าให้มารับที่ล็อบบี้เนาะ ดีกว่านะครับ ถ้าหลายวันมารับมันอาจจะเหี่ยวแห้งนะครับ ก็นัดกันไปแล้วคิดว่าเดี๋ยวก็มานะครับน่าจะมาทันก็โอ๊ตจะอาบน้ำนะครับตรงนี้นะครับก็ มีโต๊ะเครื่องแป้งที่โอ๊ตได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านั้นนะคะเป็นคลิปตอนกลางคืนนะครับ ที่นั่งบ่น <laughs> จนถึงตี 3นะครับ3คลิปนะครับก็ตรงนี้นะครับ หลังจาก เคลียร์ การท่องเที่ยวกรุงเทพในคลิปต่างๆนี้จบไปเดี๋ยวโอ๊ตจะกลับมาทำเป็นช่องข่าวนะครับช่องไอเดียช่องต่างๆที่จะรีมิกนะครับที่เป็นสไตล์ของโอ๊ตเองนะครับแล้วก็จะกลับมาพูดนะครับจะหันมาพูดเกี่ยวกับ คดีกกอกหรือว่าเกี่ยวกับกกอกแล้วก็เกี่ยวกับลุงพลให้เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับอยากจะคืนคุณค่าให้กับสังคมนะครับใน vision ในวิสัยทัศน์ของตัวตนของโอ๊ตในฐานะที่เป็นแอดมิน100ช่องนะครับ จะได้ FC จะได้ ภาคภูมิใจนะครับในตัวโอ๊ตหรือว่าสามารถเป็น inspiration หรือแรงบันดาลใจนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะมาโชว์ดอกไม้ นี่นะครับก็ฝากให้บอยแมนกระบี้นะครับ ก็ฉลองครบ 100,000 sub นะครับ ถ้ามารับไม่ทันตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวจัดกระเป๋าอาบน้ำก่อนนะครับ ถ้ามารับไม่ทันโอจะฝากไว้ที่ล็อบบี้นะครับ คือโอ๊ตก็ใช้ Grab ไม่เป็นเนาะถ้าใช้ Grab ก็กลัวว่าจะไม่ถึงมือนะครับ อยากจะก็จะต้องทำคลิปนะหรือว่าจะส่งรูปภาพหรือว่าส่งสัญลักษณ์อะไรไปให้มารับที่ล็อบบี้แล้วกันเนาะดอกไม้จะได้ไม่เหี่ยวเฉาก่อนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้โอก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็รับชมโฆษณาโอ๊ตจนจบด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity